สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องภูหินเจริญทรัพย์ครับ วันนี้115 105บ้าพลัง เกมครับ ติดแล้ว เกี่ยวมาดีๆก็ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นหลุมเก่าอ่ะ อยู่แถวเนี้ย แล้วเขารถไถดันดินมาลงหลุม แล้วก็ ผมละครับขับมา แล้วก็มาตกหลุม ของเขาเลย แต่เขาก็บอกผมอยู่อะแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ไง เกมครับ เกมแล้ว ได้ L47 มาดึง ไม่รู้ว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่านะครับ L47 ของชาวบ้านของเจ้าของนานี่แหละครับ ก็แกเป็นคนดันดินไปถมหลุม มันเป็นหลุมของแมคโครขุดครับ L47 ก็ไม่รู้นะครับว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่าเราต้องลองดูครับ เพราะว่า มันไม่มีรถ ที่จะดึง ถ้าดึงไม่ขึ้นจริงๆก็คงจะได้ไป บอกแมคโครมาดึงครับ ไปจ้างเขามาดึงไม่รู้ว่าเขาเอาเท่าไหร่ ใครรู้ราคาแมคโครดึงรถเกี่ยวขึ้นก็ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเอาราคาเท่าไหร่แล้วก็ ราคาเท่าไหร่ก็คงจะได้บอกเขามาจริงๆครับถ้ารถตัวเองไม่ขึ้น คนที่ยืนมองอยู่ก็เป็นพี่ชายผมเองครับ ก็ ขับช่วยกันครับ พี่ชายน่าขับ ตอนกลางคืนผมจะขับตอนกลางวันจะสลับกัน เราจะเกี่ยวถึงเที่ยงคืน บางวันนะครับถ้าร่างกายไหวก็เกี่ยวถึงเที่ยงคืนถ้าร่างกายไม่ไหวก็ เกี่ยวถึง3 ทุ่มก็จอดนอนแล้วครับ ก็อยู่ที่น้ำหมอกเหมือนกันครับถ้าน้ำหมอกหมอกแรงถ้ามันเกี่ยวไม่ได้ผมก็ไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวไปก็เสียเปลืองน้ำมันเปล่าแล้วก็ ข้าวของชาวนามันก็ ติดออกมากับฟางด้วยมันเหมือนมันตีไม่แหลกอะ คัน นี่ครับ ได้พอ
เอาใครเอา
มา
บอก
เอาเด้อ ไป ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โหเละเลยครับ ไปแล้ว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  เละเลยครับ เละดูไม่ได้เลยอ่ะ น่าจะมีปลาหรือเปล่าเนี่ย ก็รถก็ขึ้นแล้วนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกับช่องให้ช่องภูหินเจริญทรัพย์ด้วยครับขอขอบคุณครับ